ทีมเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับวันนี้เตะกระชับมิตรกับทีมยะไข่รัฐอะระกันเมียนมาครับ
นะครับพี่น้องเมียนมากับนะครับเทศบาลสูงเนินนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับอำเภอสูงเนินนะครับ นำทีมโดยท่าน พ่อกำนันไกเปลี่ยนกลาง นะครับ
บอลกระชับมิตรนะครับไทยเมียนมาครับเมียนมาสีขาวครับยะไข่อะระกัน
ตอนนี้นะครับโค้ชทีมเปิดขึ้นมา
อุ่นเครื่องเนาะ
สทสายชนนะครับว่าไง
ไม่มีอะไรนะ
ยังไม่ได้นะครับ
ใครชนะก็คือชนะแต่ทีนี้ก็เลย
หอฟาวนะครับ
ว่าจะ
ฟาว
คู่นี้จบเกาคู่นั้นมาคู่นี้
กัมพูชาไม่มี
ต่อ
ถ้ากัมพูชามีเนี่ยผู้ใหญ่โซ่จะมาเตะด้วย
ไปก็เป็นคู่เรา พอหลังจากคู่เราเสร็จก็เป็นคู่นี้ต่ออีก
นะครับฟาวบ่อยนะครับได้ใบเหลืองแล้วนะครับ ได้ใบเหลืองแล้วก็แข่งขันในกติกานะครับ
จะได้สลับเลย
จังหวะไหนที่อันตรายแล้วก็อย่าเข้านะครับ
เราต่อแต่ว่าพม่าผิดกว่าก็ให้เขาต่อเตะกับเทศบาลใช่ไหม
ตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังจากคู่นี้จบ
ยะไข่นำอยู่ 1-0
คู่ที่สองมาเตะครึ่งเดียวเสร็จแล้วพอหลังจากจบเราก้าวคู่นี้มาลง
ยังได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ยะไข่
ทีละสองครั้ง
ได้บอลอยู่นะครับลำเลียงบอลมา
สองครั้ง
โอ้นะครับติดยังติดที่โค้ชจิม
ใค
อ้าว
รชนะก็ไปรอ
ยังได้คำพลอย
คู่ต่อไป
เอาทีมที่ว่าเราไปเจอกับ
นะครับก็
เราไป
แล้วกันนะครับ
อย่างนี้นะมันจะได้เตะแบบ
ทีมราชสีห์นะครับ คู่ที่สองคู่นี้เป็น อะระกันยะไข่กับเทศบาลตำบลสูงเนิน ยะไข่เบอร์17ส่งมาที่เบอร์18
มันสอบมัดมือ
18
นี่มันสอบมัดมืออยู่นี่
ผมก็อยู่
ยังตามอยู่นะครับตอนนี้บอล
แต่มาสองเท่าเดียว
คืนมาให้เพื่อน
มันสอบมัดมือสู่
มันโดนถูกบังคับ
ใครต้องบอก
เพราะว่าเมื่อเช้านี้
นะครับเป็นบอลของเทศบาลอยู่ เปิดมาตรงกลางให้โค้ชจิมไม่ผ่าน นะครับโค้ชจิมไม่ผ่านแล้วนะครับตอนนี้เบอร์17ของยะไข่ หลอก ยิงนะครับยังไม่ผ่าน ยังได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ เป็นบอลของยะไข่ เปลี่ยนได้แม่ กองหน้านะครับขาตาย นะครับยืนอยู่เหมือนปิยพงษ์หลุดมาในจบเลยนะแม่ เปิดมานะครับ บอลก็ข้ามคาน นะครับตอนนี้เบอร์17นะครับเปิดออกมาข้างให้เบอร์10เบอร์10ยะไข่ ไหลไปให้เบอร์10ไหลไปต่อนะครับ ไหลต่อ ยิงโอ้ยไปเกี่ยงกัน โอ้ยนะครับตอนนี้เบอร์10เบอร์10จับมาแล้ว ยังไม่ยิง ยังไม่ยิงนะครับตอนนี้เอาสับขาหลอกอยู่เอา เบอร์10เข้าไปไม่ผ่านแน่ นะครับ ครับวันนี้นะครับเป็นการ แข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมนะครับราชสีห์สูงเนินนำโดยกำนันไกรเปลี่ยนกลาง และทีมจากเทศบาลตำบลสูงเนินนำทีมโดยนายกต๊อกนะครับพบกับทีมนะครับยะไข่อะระกันนะครับแล้วก็ราชสีห์ของอำเภอสูงเนินวันนี้ได้แข่งกระชับมิตรกันที่โรงเรียนแหลมทองนะครับ
ဒီနေ့ချစ်ကြည်ပွဲမှာစုနေကခေတ်စပန်လူကြီးတွေနဲ့အခုရခိုင်ဗမာချစ်ကြည်ပွဲကိုဒီနေ့ချစ်ကြည်ပွဲကိုပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့အားလုံးဖြတ်သန်းသွားမယ်။
ครับก็เป็นภาษานะครับของ ชาวเมียนมานะครับ ซึ่งแปลโดยพี่เชิดนะครับ บรรยายเป็นภาษาไทยพม่าก็แปลให้เพื่อนๆนักกีฬาได้ฟังครับ นี่คือสิ่งดีๆนะครับ ทั้ง4ทีมครับผม
ว่าไงครับนะครับตอนนี้ เปิดไปหน้าประตู โอ้ยเกือบไปแล้วผู้รักษาประตูกระโดดตีบอลออกมา น้องบิ๊กบินได้แม่
เป็นการทำฟาวล์ในเขตโทษ ท่านสท นายกมาครับนายกป้องมาครับสท นายกมานะ ยิงเพื่อตีเสมอครับผมดูผู้รักษาประตูครับขยงขยงขยงโอ้โหเรียบร้อย เอาละครับ นักพัฒนาแห่งเทศบาลสูงเนินครับผมจัดได้ยิ่งใหญ่ครับคนเต็มสนามครับผม มีถ้วยของท่านนายกมีถ้วยของผู้จัดการบริษัทแหลมทองโพธินะครับให้กับทีมที่เข้าร่วม4ทีมครับผมพร้อมทั้ง โยน โอ้โห พยองว่าไงเตะผิดจังหวะหนึ่ง โอ้โหตุ้มเดียวครับเทศบาลต่างจากครึ่งแรกต่างจากครึ่งแรก ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของยะไข่ครับผมโดยการทุ่มของขยองทุ่มมหาขยับครับผมเปิดยาวมาเทศบาลสุดไปแล้วหมายเลข10ว่าไง แม่ไม่ไล่ครับยืนรอบอลช้าไปแล้วต่อย ได้อยู่ครับยะไข่ให้ด้านหลังครับเพื่อนขอ ตูมเดียว ว่ายังไง ยะไข่เทศบาล ได้อยู่ยะไข่ได้อยู่เทศบาลไปแล้ว ให้หมายเลข10เลข10ให้อาจารย์เจมี่สวยแล้วไปแล้วทางขวาทันหรือไม่หรือจะล้มโอ้ย ด้วยสังขารครับเรียบร้อยด้วยสังขาร เปิดมาไม่ดีครับยังได้อยู่ยะไข่ ยะไข่ลำเลียงขึ้นไปมองหาเพื่อนทางขวาทางขวา27ขวาไงขวาดิขวาโอ้หูจะขวาวะนั่นแหละ ให้หมายเลข20ชี้ไปแล้ว อองทัว โอ้โหติดสาทร เปิดมาตรงกลางยังติดยาไข่เอาเลยเทศบาลไปแล้ว ไปแล้วให้10 10ว่าไง10ว่าไงโดนหลอก หลอกเก่งจริงๆครับสทคนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เปิดมาตรงกลางครับให้11เทศบาลสูงเนินไหลมา ให้น้องก๊อฟครับสทเปิดมา ถึงหนึ่งจังหวะไอ้หนุ่มผมแดงครับนี่ให้จานจิมมี่ ว่าไงจานจิมมี่หลอกจังหวะหนึ่งทันไหม เรียบร้อยออกไปสมน้ำหน้า
ยะไข่ได้บอลนะครับตอนนี้เป็นเทศบาล เทศบาลยังได้บอลอยู่ ปล่อยกันมาหลังนะครับเอ้า ยังได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ น้องต้อยนะครับทิศต้อยนะครับ นึกว่าหลวงพี่อลงกฎ <laughs> ไม่
แข่งจริงเดือนหน้าสี่ทีมนี้
นะครับเป็นบอลของยะไข่ ยะไข่ได้บอลนะครับยะไข่ เปิดมาที่เบอร์21เบอร์21ติดแม่ทิศต้อยทิศต้อยตัดบอลได้ ยังเป็นบอลของยะไข่นะยะไข่ว่าไง ยะไข่ เปิดไปโอ้โห นะครับเปิดไม่ ตรงนะครับตำแหน่ง โดนอะไรอีก เพื่อเราเคยจัดมาแล้วปีหนึ่ง สมัยนั้น ผู้หญิงทีมหนึ่งแล้วเราหาผู้หญิงมาด้วยนะตอนนั้นมีพี่น้องเมียนมามีทีมผู้หญิงด้วยแต่ไทยไม่มีคู่แข่งตอนนั้น ตอนนั้นนายกมดแดงนะครับให้ถ้วยนะครับมอบกันจนมืด <laughs> ปีนี้นายกป๊อกให้ถ้วย แล้วก็ถ้วยกำนันไก่ ถ้วยกำนันไก่วันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับไปเคลียร์กีฬาวอลเลย์บอล
ความมันนะครับฟุตบอล ไทยเมียนมากระชับมิตรนะครับแข่งจริงเดือนหน้า
นะครับไทยเจอกับสเปน
ดูผู้คนครับชาวเมียนมาเยอะมากครับผมสนุกจริงๆครับคนเยอะจริงๆครับสุดยอดครับ
เฮ้ยไม่ใช่สเปนสวีเดน ครับแฟร์กันนะครับ ตอนนี้เปิดออกไปติดโค้ชกินยังได้บอลอยู่ โค้ชกินได้บอลอยู่ คืนมาเปิดมาแร่ทิศใต้ยิงเลย เอาละครับตอนนี้ เป็นการสู้กันระหว่างทีมยะไข่อะระกันเสื้อสีขาว พบกับเทศบาลสูงเนินนำโดยท่านนายกป๊อกนะครับวันนี้มายืนดูด้วยนะครับและตีเสมอด้วยตอนนี้
ประตูเหนียวเว้ย
เทศบาลนะครับผู้รักษาประตูเปิดออกมายังเป็นบอลของยะไข่ยะไข่เบอร์10นะครับเบอร์10มองเพื่อนแล้วเปิดไปแต่ยิงไกลไม่ผ่านนะครับ ทสายชนทสายชนไม่ผ่านนะครับยะไข่ เปิดบอลออกมานะครับ ยังเป็นบอลของเทศบาลสูงเนินอยู่ นะครับตอนนี้แม่นะครับ
มานี่ตรงกับ
อ้าวลูกพอดีเลยนะครับไปแล้วตอนนี้นะครับ
ไอ้นี่เล่นดีนะ
อ้าวยะไข่เปิดมาไม่ผ่าน นะครับ ไหลคืนหลังยังได้บอลอยู่ นะครับยังผ่านไปไม่ผ่านนะครับติดยะไข่ ยะไข่เอาละกันเปิดมา ได้บอลอยู่มือต่อนะครับตอนนี้อ้าวไปเข้าทาง ยะไข่ว่าไงยะไข่สับขาหลอกยะไข่หลอกยิง ระหว่างไทยกับ สวีเดน ผู้หญิงทีมนั้นทีมอะระกันครับมาเคลียร์ อะระกันยะไข่ก็มาเคลียร์ยะไข่พี่น้องเมียนมาก็มาเคลียร์ทีมเมียนมา วันนี้กระทบไหล่กันนะครับบอลนอกนะครับเราจัดบอลนอกอาเซียนนะครับถ้าอยากดูขบวนแห่120นะครับมีคนไทยนะครับ
เราก็ไปเจอ
โอ้โห
ต้องเตะสอง เตะแบบว่า อีกทีมนึง
ยะไข่สับแล้ว ยังไม่ยิงยังไม่ยิงไหลต่อให้เพื่อนเพื่อนจับบอลได้ยังขึ้นหลังไปอีก ยิง
โทษสโมสรนะ
ไม่เกี่ยวเลยเขามีก่อนสโมสร
บ้านเดียวกันเลย มือนั่น
มาสอบ อย่าเลยครับเดือนหน้าเดี๋ยวถ้วยท่านนายกป๊อกนะครับกับถ้วยกำนันไทย นะครับ เราเอา4ทีมเรานี่แหละหรือนักเล่นเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงไม่ชอบพระพายนี่ลงไปเขาจะขึ้นก่อนเลยลุกขึ้นกันเลย เขาถือเลิก นะครับ แม่ อ้าว ไม่รู้กันนะครับยังได้บอลอยู่ครับเทศบาลสูงเนิน นะครับ สกอร์ยัง 1-1 อยู่เทศบาลสูงเนินหลบไปแล้วไหลไปให้สทสายชนเปิดยิงไม่ยังติดบล็อกอยู่ ไหลขึ้นไปเปิดขึ้นมาที่เบอร์26ของนะครับยะไข่มาแล้วนะครับยะไข่ไล่มาแล้วยะไข่ไหลเข้ามากลางยะไข่นะครับเบอร์10เบอร์10หลบเบอร์10ยังได้บอลอยู่เปิดออกไปด้านข้างยังได้บอลอยู่ก็เปิดข้ามมาเปลี่ยนแดนมาจับมาที่ ยังได้บอลอยู่ขึ้นเบอร์17เบอร์17ยิงโอ้ โห แรงสองทีมนะครับเข้าแถวครับเข้าแถว เข้าแถวครับ เข้าแถวเข้าแถวครับ
มิตรไทยเมียนมานะครับเทศบาลตำบลสูงเนินนำโดยนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินครับแล้วก็ทีมยะไข่อะระกันนะครับเสมอกัน 1-1 ครับนำโดยพิเชษดวงมารีนะครับ บอลกระชับมิตรนะครับสีสันไทยเมียนมาครับอยู่ด้วยกันนะครับอารมณ์อร่วยกันนะครับเพื่อความสัมพันธ์ไมตรีนะครับ นายก เทศมนตรีตำบลสูงเนินเป็นประธานในการแข่งขันครับ